นะโมพุทธายะ หมอพื้นเมืองเนี่ย เป็นวิชาที่สืบทอดกันมาโดยบรรพบุรุษนะ ผู้ข้าชื่อนิคม พรหมเทพ เกิด พ.ศ. 2491 ปัจจุบันก็อายุ 76 ปี๋ เต็มย่าง 77 สืบทอดหมอพื้นบ้านจากญาติผู้ใหญ่ แล้วก็ไปเรียนแพทย์แผนไทย เรียนโหราศาสตร์ไทย คำว่าหมอเมือง หมอเนี่ยคือคนรักษาคนไข้ เป็นภาษาพื้นเมือง ภาษาพูดทั่วไปอะ หมอ แม้แต่อย่างคนไม่ได้เรียนเป็นหมอ แต่ถ้าหากว่าไปรักษาคนไข้ เกี่ยวกับคนไข้ เขาก็ฮ้องหมอละ ให้คำยกย่องเนาะ หมอเมือง อย่างทุกวันเนี่ย คนไข้ที่มาอบยาเนี่ย เขาก็ฮ้องพ่อครูหมอนะ ป้อหมอ ป้อหมอเนี่ย คือรักษาคนไข้ ทีนี้การรักษาคนไข้ของหมอเมืองเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย มันไม่มียาฉีด ใช่ไหม มันต้องใช้สมุนไพร สมุนไพรเนี่ยมีสามอย่าง ชนิดเป็นพืช ชนิดเป็นสัตว์ ได้จากสัตว์เนี่ย เขาควายกระดองเนี่ยนะ แล้วก็แร่ธาตุ แร่ธาตุก็อย่างหยกอย่างพวกเนี้ยนะ สามอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะ ในหมอเมืองนะ ก็จะปลูก ในบ้านหมอเมืองก็จะปลูกพืชสมุนไพรอะ เพราะฉะนั้นหมอเมืองก็คือผู้ที่ใช้วิชาอาคมรักษาพร้อมกับสมุนไพรนะ สองอย่างนะ ทั้งในด้านจิตใจจะใช้วิชาอาคม ใช้เวทมนต์นะ เกิดความเชื่อ เพราะว่าหมอเมืองเนี่ยมันมีความเชื่ออยู่อย่างว่าต้องติดก่อน เอาติดมาก่อน ทั้งร่างกายจิตใจได้ด้วยเลย ก็อย่างเนี้ยที่เสกน้ำมนต์ให้ไปอะ ที่มันไล่วิญญาณเมื่อกี้ มันไปเห็นเนี่ย หรือบางทีไปถนนเนี่ยไหม ไปเจออุบัติเหตุ โอ้โห ว่าคนเห็นศพเกลื่อนเลยอะ มันติดตา ภาษาหมออย่างลุงเนี่ยเรียกว่า ภาพวิญญาณหลอน พระวิญญาณหลอนเนี่ยจะต้องไล่ ยังต้องใช้คาถาเนี่ย มีอุปกรณ์ก็คือน้ำมนต์ใบล้านผีป้ายนะ ล้านใบล้านผีป้ายอาศัยนะ ใส่เสกไป เสกไปก่อนเสร็จแล้ว เอ้าน้ำมนต์ไปนะ น้ำไปหลังจากเวลาจะเข้านอนปุ๊บ เอาใส่ที่สารน้ำมนต์ลูกนา เข้านอน เพราะฉะนั้น เขาถึงเอาจิตก่อนนะพิธีกรรมเนี่ยเราไม่รู้มันมาจากไหนแต่มันที่บันทึกมาขึ้นมันตั้งแต่คนมันเกิดความหวาดกลัว ได้ยินฟ้าร้องครุ่งอู้เนาะบนฟ้ามีอะไรนะมันมีเทวดามันก็ยกมือไหว้ละ เห็นไหม ฝนตกบึ้งบึ้ง ฝนมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันคนโบราณก็อยู่ในป่านะมันอยู่ในป่าในถ้ำใช่ไหมมันก็เกิดพิธีกรรมขึ้นมาทีนี้ คนเราเนี่ยมันมีมันสมอง มีการพัฒนา รู้ได้ยังไงว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเจ้าโลกเพราะอะไรอ่ะเพราะว่า พอตื่นมาปุ๊บ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเราถึงตื่นใช่ไหม ถ้าพระอาทิตย์ไม่ตื่นไม่ขึ้นเราก็ไม่ตื่น เพราะนั้นเนี่ยเขาถึงว่าพระอาทิตย์คือเจ้าชีวิตอ่ะ ถามว่าดวงอาทิตย์เป็นดวงดาวไหม เป็นดาวฤกษ์ด้วยซ้ำ ชีวิตของเราเนี่ย มันทุกมันเจ้าของเราทุกคนอ่ะ ชีวิตโลกเนี่ยไม่ว่าอะไรอ่ะถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ดวงเดียวอ่ะตายไหม ตายหมดอ่ะ วันนี้ พระอาทิตย์ลงไปพรุ่งนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเป็นไง จะทำไงอ่ะตายหมดอ่ะ คนเรามันไม่หลงตัวเองอ่ะ เพราะฉะนั้นพิธีกรรมความเชื่อเนี่ยมันก็เกิดตามวิวัฒนาการโอ้เกิดความว่านอนโอ้สาธุเนี่ยเกิดจากความกลัวเกิดจากความเชื่อ และก็คิดออกมา เป็นขั้นเป็นตอนเป็นกิจกรรม กิจกรรมคือกลายเป็นพิธีกรรมแหกหรือกวดชาเนี่ยโดยใช้มีดไม้ฟ้าผ่านะดูนะพลัง เรามีความเชื่อว่าเวลาฟ้าผ่ามาเนี่ยนะเวลาฟ้าผ่าปุ๊บเนี่ยไอ้สายฟ้าเนี่ยมันก็จะมาถูกต้นไม้ นะถูกต้นไม้ปุ๊บ มันก็ กระแทกตกลงหักลงนะหักลง ไม้ที่มันหักลงมาเนี่ยถึงเป็นกิ่งใหญ่ๆเนี่ยเรามีความเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าเป็นพลัง ศักดิ์ มีพลังศักดิ์แล้วอยู่กับที่ แหก ปวดแขนเลยแหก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 ภาษา ปัจจุบันเรียกว่ากวดชาแหกไปอันไหนมันไม่เจ็บมันปวดปวดไปปวดไปแหกไปแหกไปนะแล้วก็ว่าเราขณะเดียวกันเราก็ เชื่อว่าพลังในเนี้ย มันก็จะ เอาพิษเอา เชื้อโรคในร่างกายเราออกไปนะ อาจจะเป็นปวดหลังปวดเอวก็แล้วแต่นะ ตัวนี้มีดไม้ฟ้าผ่าแล้วจะลงอักขระคาถา นะเด็กเนี่ยมีคาถาอยู่นะ วันแรม15 ค่ำ เดือนดับมืดทั้งฟ้าวันนั้นนะลงพระคาถา ลง ถือว่าดับพิษดับภัย ดับทั้งหมด มีไม้ฟ้าผ่า นี้นอกจากใช้แหกนี้แล้วก็ยังใช้ มีความเชื่อบางทีเนี่ย คนผีปอบเข้าเรือนึงนะก็ใช้จ้ำหัวเลยจ้ำนี่เลยออกไปไล่ไปนะจ้ำหัวนี่นะอันนี้ถ้าผีปอบเข้าไล่เลยไล่ผีกะผีกะผีกะผีปอบไล่หู้ยนะไล่ไปนะ หมอพื้นเมืองเนี่ย เป็นวิชาที่สืบทอดกันมาโดยบรรพบุรุษนะ สร้างคุณค่าให้ชีวิต รักษาชีวิตนะ ให้ผู้คนเนี่ยให้มวลมนุษยชาติเนี่ยมีชีวิตอยู่อย่างมั่นคงนะ
ชื่อพระภูฐานสันตมโนเนาะหรือวัตุภูเนาะคนเหนือเขาเรียกพระวัตุเนาะ ก็พระอาจารย์เข้ามาดูแลตรงนี้ได้3 ปีแล้วครับ โฮงฮอมพยาโฮงยาหมอเมืองล้านนาโฮงฮอมพยาก็เป็นภาษาล้านนาเนาะโฮงก็คือโรงฮอมก็คือรวมเนาะการรวบรวม พยาก็คือ ปัญญาครับเป็นแหล่งรวบรวมภูมิปัญญาพื้นบ้านนะฮะภาษาไทยก็คือศูนย์เรียนรู้นั่นเองนะฮะตรงนี้เราเปิดให้กับ เด็กๆและเยาวชนเนาะผู้ที่สนใจศาสตร์การดูแลสุขภาพพื้นบ้านรวมถึงมีพระสงฆ์สามเณรก็เข้ามา รับการดูแลสุขภาพด้วยเพราะตรงนี้เป็น ศูนย์เรียนรู้ของพระคิลานุปถากด้วยการรักษาของที่นี่นะครับอย่างที่บอกว่าเราเป็นการรักษาแบบผสมผสานเป็นศาสตร์องค์รวมนะอย่างที่บอกก็จะ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาหลายอย่างที่ บางอย่างก็แทบ จะสูญไปแล้วเนาะตอกเส้นล้านนาเราใช้ค้อนไม้กับลิ่มไม้ตัวที่สัมผัสไปบนกล้ามเนื้อคือตัวลิ่มใช้ไม้เนื้อแข็งเพื่อที่จะให้เกิดเสียงที่ดังกังวานเพราะว่าการตอกเส้นล้านนาเนี่ยเป็นการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงที่มันแทรกเข้าไปลึกกว่าใช้มือกดผ่านกล้ามเนื้อลงไปผ่านพังผืดเป็นเส้นเอ็นรวมถึงเส้นประสาทด้วย ตอกเส้นของเหนือของล้านนานี่ใช้ค้อนไม้อย่างที่เห็นเนาะเป็นการสั่นสะเทือนตอกไม่ต้องแรงก็ได้แต่ว่าการสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะลงไปลึกกว่าเป็นการผสมผสานเดี๋ยวเวลาเราตอกเส้นเสร็จเราก็จะใช้มือนวดด้วยเหมือนกันนวดไทยด้วยมีการยืดดึงดัดตอกไปตรงแนวเส้นกระดูกสันหลังข้างกระดูกสันหลังเนาะ เราจะไม่ตอกไปบนกระดูกสันหลัง ถ้าให้เกิดความผ่อนคลาย ผู้ไข้เนี่ยคนที่แขกเนี่ยจะหลับเลย เพราะมีความสบายมาก เสียงก็จะช่วยกล่อมประสาทได้เหมือนกัน ถ้าตอกเพราะๆทำให้ระบบเขาเรียกระบบพาราซิมพาเทติก คือทำให้ร่างกายสงบผ่อนคลาย ตอกเส้นล้านนาใช้การสั่นสะเทือน อาจารย์ถึงบอกว่าเปรียบเทียบกับเป็น shock wave มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยที่นักท่องเที่ยวเข้ามา ใช้บริการกันเยอะเนาะก็คือย่ามขาง ย่ามขางตัวนี้ที่เรียกว่าขางเนี่ยก็คือแผ่นเหล็กที่เขาเอามาเผาไฟอยู่บนเตาเนี่ยเขาเรียกว่าขาง เป็นตัวที่เขาใช้ไถนาแต่ก่อนเขาจะผูกกับควายเทียมกับควายเนาะมีคันไถและตัวผานเนี่ยก็เป็นตัวที่ลากดินเดินตามควายเอาดินที่มันมีแร่ธาตุขึ้นมา ขางเนี่ยก็เลย มีความเชื่อว่าเป็นตัวที่ใช้ปรับสมดุลรักษาสมดุลให้กับร่างกายคือดินน้ำลมไฟใช่ไหมเพราะว่าร่างกายเราก็ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟเหมือนกัน ตัวขางนี่ อย่างที่บอกเนาะมันเป็นการใช้ความร้อน ในการ ช่วยคลายกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นตัวที่จะมาช่วยได้ดีก็คือสมุนไพรที่ใช้ในการ ช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อ เรื่องของฟกช้ำดำเขียวในคนเหนือเขาเรียกปูเลย ปูเลยเนาะหรือว่าภาคกลางเขาเรียก ไพลเนาะตัวเหลืองๆเนี่ยนะฮะ ทาน้ำไพลก่อน ไปที่ผิวหนังได้เรื่องผิวพรรณด้วยนะ ช่วยรักษาผิวนะแล้วก็สมานผิวเนาะแล้วก็เป็นตัวอีกอันนึงอีกถาดหนึ่งที่เป็นตัวให้เกิดไฟพุ่งน้ำมันผสมน้ำที่นี่ใช้น้ำมันงา สมัยก่อนเขาจะใช้ตัวน้ำมันงานี่แหละ ที่เราบางทีนวดๆอยู่เราจะหอมๆหน่อย หอมๆเป็นน้ำมันงาครับ จะได้ ความหอมแล้วก็มันจะเป็นตัว ช่วยคลายกล้ามเนื้อ ถ้าเราใช้เท้า ย่ำไปบนขางแล้วก็ไปแตะที่น้ำมันแล้วก็ย่ำไปบนขางเนี่ยความร้อนก็จะติดมาที่เท้า แล้วก็ถ่ายเทความร้อนไปที่ กล้ามเนื้อของผู้ไข้เนาะ ถ้าปวดหลังปวดขาเยอะๆเนี่ยตัวย่ำขางเนี่ยจะเหมาะมาก เปรียบเทียบเป็นเหมือนกับ hot oil massage นวดโดยใช้ ความร้อนในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใกล้จะสูญหายแล้วนะ ตัวนี้ต้องอนุรักษ์ไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็รักษาโรคทางใจได้ด้วย นอกจากโรคทางกายแล้ว ตรงนี้ก็เป็นบทบาทที่สำคัญที่ทำให้ หมอเมืองนะฮะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านได้ด้วยนะครับ
เจ้าหวัดดีเจ้าแม่ชื่อแม่จันยาวงชัยเจ้าหรือว่า ทั่วไปจะฮ้องแม่ครูจันยาเนาะเจ้า แม่เป็น หมอ จะว่าหมอเมืองหรือว่าหมอพื้นบ้านเนาะแต่โบราณนะเจ้าเนาะเพราะว่าตระกูลของแม่เนี่ยตั้งป้อก็ฮ้องป้ออุ้ยนะเจ้าก็เป็นหมอพื้นบ้านนะเจ้าแล้วตั้งแม่อุ้ยก็เป็นหมอพื้นบ้านเหมือนกันนะเจ้า แล้วทีนี้ก็ ว่าเป็นตระกูลหมอพื้นบ้านแต่กำเนิดแล้วเนาะก็ห่างหายไประยะหนึ่งก็ประมาณนั้นตอนที่ กลางๆนะเจ้าตอนเริ่มแรกเนี่ยป้อนี่เป็นหมอพื้นบ้านตั้งแต่เล็กมาแม่ก็ บอกฮู้ก็คืออยู่ในวิถีชุมชนเขาก็บอกฮู้ว่าเขาเป็นหมอหรือเป็นอะไรอย่างเนาะ เจ้ามาก็ไปขุดสมุนไพรไปไหนครับป้าอุ้ยเนาะเปิ้นก็ คือเฮา ขุดเปิ้นเฮานี่เป็นคนจ้างถาม นู่นถามนี่เปิ้น ก็บอกคือว่ามันจื่ออะหยังเอาไปทำอะหยังไปแก้อะหยังเงี้ยเนาะนี่เป็นนี่ส่วนของป้อนะเจ้า แล้วเปิ้นก็จะเป็นหมอคาถาด้วยเนาะเป็นหมอเจ็ดแหก โมใช้คาถาโมน้ำมนต์นะโมยาต้มยาฝนนะเจ้า แล้วส่วนตั้งแม่ของแม่เนี่ยแม่อุ้ยนี่ก็จะเป็นหมอยาต้มเหมือนกัน ยาต้มยาฝนแล้วเปิ้นก็เป็น หมอบีบอะหมอนวดเนาะเปิ้นฮ้องหมอบีบเองนะเจ้าถึงวันหนึ่งมันก็ได้เป็นจนได้เลยลูกก็เป็นหมอสมุนไพรเนาะ แล้วแม่ก็อยู่มาตอนอยู่ลำปางนี่ยังบ่คิดว่าเขาเป็นหมอหรือเป็นอะไรอย่างก็คือมีใครเจ็บใครป่วยเปิ้นก็จะเอา มาขอ ยาที่เขาแปลงเนาะแล้วมาให้ป้าอุ้ยเป่าห้องเนี่ยให้เขาบีบห้องเวลาเปิ้นปวดหัวเองนะเภสัชกรรมไทยก็คือใบที่แปลงยาลูก แปลงยาเนาะเภสัช แผนไทยก็คล้ายๆกับแผนปัจจุบันนั่นแหละเนาะ ก็เราจะได้เรียนรู้เรื่องต้นไม้ต้นสมุนไพรต่างๆว่ามัน เป็นแยกเป็นประเภทไหนประเภทไหนเนาะในกลุ่มของสาธารณสุขมูลฐานหรือพืชเศรษฐกิจเนาะหรือว่าพืชจำพวกต้นนะเจ้าจำพวกหัวเง่าเถาเครือนะแล้วก็ผักและหญ้าเนาะสัตว์ น้ำ สัตว์บก นะสมัยแม่เฮียนแต่ก่อนมีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะ บัดเดี๋ยวเปิ้นยกเลิกแล้วเนาะแล้วก็มี ธาตุวัตถุธาตุที่สลายตัวได้ง่ายและยากไอ้นะเจ้าหมู่เนี่ยเจ้าที่เขาจะนำมาแปลงปรุงยาเนาะอยู่ที่ สรรพคุณของเปิ้นเนาะว่าต้นไม้ต้นเนี้ยชื่อจะได้นะอันนี้ก็คือรูปเนาะเปิ้นว่ารูปเนาะรูปรสกลิ่นสีนะเจ้าที่เขาจะแยกเนาะ แล้วก็มันก็จะแยกไปตาม ไปต๋ามอันตัวยา อันนึ่งเฮาจะต้องฮู้จักจื้อก่อนนี่นะเจ้า สมมุติว่าต้นนี้จื้ออันนี้ละ แล้วมันถึงจะไปฮู้ว่าต้นนี้ รสนี้เฮาต้องจิมถึงจะฮู้นะเจ้า รสเป๋นจาใดเนาะ ถึงจะนำไปสู่การรักษาโรค ฤดูไหนเก็บประเภทไหนเนาะ เจ้า อย่างฤดูฝนนะ ฤดูฝนเนี่ย ถ้าเก็บตัวยาเนี่ย หื้อเก็บประเภทไหน ฤดูร้อนเก็บตรงไหน ฤดูหนาวเก็บตรงไหนอะเจ้าเนาะ วันแหมนะเจ้าลูก เยอะมากนะ วันอาทิตย์เก็บทิศไหนเนาะ อาทิตย์เก็บทิศตะวันออก อังคารเก็บตะวันออกเอะเจ้าเนี่ย เปิ้นจะมีวันของเปิ้น พฤหัสเก็บทิศเหนือเอะเนาะเจ้า อย่างเอี้ยเจ้า แล้วโบราณเปิ้นถึงปรุงยาเฉพาะราย บ่ได้ปรุงไว้เยอะๆ เหมือนคนสมัยนี้เนาะ คนสมัยก่อนนี่สมมุติมีหนึ่งคนมาหาหมอ เปิ้นก็จะถามเกิดวันหยัง เวลากี่โมงเนาะ เป๋นอะหยังมาเนี่ยเจ้า ก็ปรุงหื้อเฉพาะหนึ่งคน ถ้ายานี้กิ๋นไป 3 วัน 7 วันยังบ่ดีขึ้น เปลี่ยนตำรับใหม่เอี้ยเจ้า เนาะ ทุกอย่างแม้แต่หญ้าลูกเป๋นสมุนไพรหมด แล้วแต่ว่าเฮาจะเอามาใจ๊ประโยชน์ตรงไหนเนาะ สูตรของสมุนไพรจริงๆ แล้วนะเจ้า มันบ่ได้เป๋นกฎต๋ายตั๋ว เปิ้นถึงฮ้องการประกอบโรคศิลปะเนาะ มันจะฮู้ตี้ว่าสูตรของประจ๋ำตระกูล หรือว่าสูตรของโบราณก็มีนะเจ้า แต่เฮามาประยุกต์ใจ๊แบบสมัยใหม่ก็มีนะคะ บางทีตำรับเก่า แต่เอามาประยุกต์ใจ๊ใหม่หื้อมันเหมาะสมกับเหตุก๋ารณ์และสถานก๋ารณ์อย่างบ่าเดี่ยวนี้เนาะ เพราะหมอตั้งแต่โบราณแล้วก็มาสมัยใหม่นี่เปิ้นก็จะฮู้ว่า รสยาเป๋นจาใดเนาะ จื้อยาเป๋นจาใด จื้อต้นไม้เนาะ เปิ้นจะฮ้องว่ารูปรสกลิ่นสีนะเจ้าเนาะ จะเอี้ยเจ้า ถ้าเฮาฮู้จักต้นว่า เออ ต้นนี้หน้าต๋าเป๋นแบบนี้แบบนี้ เปิ้นจื้ออันนี้นะเจ้า แล้วเฮาก็จิมดูว่ารสเป๋นจาใดนะเจ้า แล้วถึงจะเอามาฮักษากับโรคต่างๆ ได้เนาะ อย่างยกตั๋วอย่างรสขมนะเจ้า รสขมก็ไปบำรุงเลือด ไปบำรุงน้ำดี แล้วก็แก้ไข้อะเนาะเจ้าเนาะ ถ้ารสเมาเบื่อหรือว่ารสฝาด รสฝาดนี่จะเป๋นไอ้พวกสมานแผลเนาะ แล้วรสเมาเบื่อก็เกี่ยวกับโรคน้ำเหลือง แล้วก็โรคที่มันมีพิษต่างๆ นะเจ้า มันแก้พิษนะเจ้า อย่างรสจืดนี่ก็รักษาไข้ แล้วก็ปัสสาวะ ทางเดินปัสสาวะแบบเนี้ยเจ้า แล้วก็รสหอมเย็นก็บำรุงหัวใจ๋อะเจ้า รสสุขุมนะเจ้า เปิ้นฮ้องสุขุมหอมเย็น ตั๋วยามันก็จะแยกไปต๋ามๆ โรค แล้วก็ต๋ามๆ อาก๋านเจ้า ถามว่าข้อดีหรือข้อได้เปรียบของสมุนไพร ก็คือสารตกค้างมันบ่ค่อยเยอะนะเจ้า เพราะว่าถ้าเฮาฮู้จักกิ๋นจักใจ๊แล้ว ฮู้จักโรคเนาะ ตี้เฮาจะเอาไปใจ๊นะเจ้า และฮู้จักสมุนไพรว่า อย่างสมมุติว่าคนเนี้ยเป๋นท้องเสียนะเจ้า เฮาก็ฮู้จักสมุนไพรตี้จะเอาไปใจ๊กับโรคเสีย แล้วจะฮู้จักว่าข้างเคียงของสมุนไพรตั๋วเนี้ยมันเป๋นจาใด ถ้าเฮากิ๋นเยอะล้ำไปนะเจ้า ก็ขอฝากไปตวยความฮู้เล็กๆ น้อยๆ ตี้เฮาได้สืบทอด แล้วก็ น่าจะเอาไปหลังจากจบแล้วเนาะ ถ้ามีโอกาสนะเจ้า หมู่นี้เอาไปต่อยอดได้นะเจ้า เพื่อเฮาจะได้สืบสานภูมิปัญญาเนาะ สืบสานอนุรักษ์และส่งเสริม หื้อมันได้อยู่กับคู่กับคนไทยเฮา ตลอดถึงลูกถึงหลานนะคะ
อาจารย์สมบัติ ไตรศรีศิลป์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาปัญญาไทย แล้วก็อดีตก็เคยเป็นประธานสมาพันธ์การแพทย์ไทยล้านนา ประเด็นแรกสุดคือเมื่อปี 42 อาจารย์ป่วย ไปโรงพยาบาล 15 วัน เข้าไปมีอาการที่ยกแขนไม่ขึ้น เสร็จแล้วหมอเอ็กซเรย์ตรวจวินิจฉัยเสร็จก็บอกว่ากระดูก C7 มีปัญหาจะต้องผ่าตัดนะครับ อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ยังไม่อยากผ่า จะขอหมออีกสักคนได้ไหม แนะนำให้ทำกายภาพบำบัด หลังจากทำกายภาพบำบัดได้ 5 วันนะครับ อาจารย์รู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย อาจารย์ก็เลยตัดสินใจออกโรงพยาบาล เพราะคิดถึงคุณแม่ เพราะก่อนหน้านั้น 6 เดือน เอาคุณแม่ไปเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลลำพูน ปรากฏว่าท่านไม่ป่วยเป็นโรคอะไรเลย อายุ 78 นะครับ ท่านบอกว่าเนี่ยท่านก็ใช้องค์ความรู้ของภูมิปัญญาเนาะในการดูแลภาพด้วยตัวเองนะ ตามหลักเหมือนหมอพื้นบ้านเนี่ย อาจารย์สงสัยก็เลยไปเรียนแพทย์แผนไทย ไปเรียนแผนไทยที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เรียนครั้งแรกเข้าไป อาจารย์ที่สอนบอกว่า แพทย์แผนโบราณเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ แต่นะที่อาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ จบชีวะเป็นอาจารย์สอนเนาะ อาจารย์ก็เลยเริ่มมาเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง วิทยาศาสตร์สุขภาพกับการนวดไทย ออกเผยแพร่เมื่อประมาณปี 42 นะครับ เสร็จแล้วหลังจากเรียนแล้วก็เผยแพร่ไปเนี่ย อาจารย์ก็เริ่มตั้งใจว่าจะมาช่วยพัฒนามาเปิดโรงเรียนเมื่อปี 47 นะครับ เป้าหมายคือต้องการนำภูมิปัญญาการแพทย์ไทยสู่สากลอันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ 47 ตอนนี้ก็ 20 ปีละ เราให้นิยามคำว่าสมุนไพร สมุนแปลว่าลูกน้อง ไพรแปลว่าป่า เพราะฉะนั้นอะไรทุกอย่างที่อยู่ในป่าเนาะก็สามารถเอามาทำเป็นยาได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งพืช ทั้งสัตว์ ทั้งแร่ธาตุเนาะและจุลินทรีย์นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่าแผนไทยเนี่ยจะผสมผสานนะครับทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ และภูมิปัญญาที่สืบทอดกันเป็นหลัก แต่ของอาจารย์เองเนี่ยจากที่เรียนมาเนาะเสร็จแล้วเราก็มาเปิดคลินิก เราเองพยายามจะใช้ยาพื้นบ้านล้านนาเป็นหลัก นะครับ ก็รวบรวมเอาภูมิยาของหมอพื้นบ้านในล้านนาเนาะเอายาห้ารากมานวัตกรรมเนี่ย ปัญหาคือหลังจากที่เกิดโควิด นะครับ ซึ่งยาห้ารากเนี่ยหนึ่งมันอยู่ในตำรา นะครับที่เรียนมาก็คือแพทยศาสตร์สงเคราะห์ นะครับ แล้ว ยาเนี้ย เขาระบุว่าแก้โรคไข้พิษไข้กาฬ ทาง แม่โจ้เองเขาก็ทำวิจัย ไปดูระดับเซลล์ นะครับ ว่ามันมีพิษเนาะมีผลข้างเคียงหรือเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่าเนาะ ปรากฏว่า ไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็นวัตกรรม ทำเป็นสารสกัด พอทำมาเสร็จอาจารย์ก็พยายามจะเอาไปขออย. แต่อย.บอกว่าต้องมีงานวิจัยในมนุษย์ พองานวิจัยในมนุษย์เสร็จก็พอดีมีนักเรียน แพทย์แผนไทยอาจารย์เนี่ยที่เป็นหมอปัจจุบัน อยู่คณะแพทย์เนาะภาควิชาไบโอเคมเขาก็ไปเขียนโครงการขอทุนจาก NIA ท้ายสุด คณะแพทย์ไปทำก็ปรากฏว่า ได้ผลขออย.ในนามเบญจานุกาวิเชียร แต่การตลาดเนี่ยอาจารย์ก็ใช้ในนาม ของชื่อสากล ว่าโคแวคนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆยาห้ารากเนี่ยมันใช้มานานแล้ว แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะโควิดเนาะมันเป็นเกี่ยวกับไวรัสเกือบทุกชนิด ซึ่งบันทึกอยู่ในตำราตามคัมภีร์ตักกศิลานะ และใครสนใจก็ไปเปิดดูในคัมภีร์ได้ เรื่อง ยาตามคัมภีร์ตักกศิลาเนาะแก้ไข้พิษไข้กาฬนะครับ ซึ่งยาห้ารากเนี่ยมันก็ประกอบด้วยราก5ชนิด มีรากชิงชี่ รากคนทา รากย่านาง รากเท้ายายม่อม และรากมะเหลียวชุมพรเนาะ อันนี้ก็ตามตำรานะครับเขาก็ใช้อัตราส่วน เท่ากันเสมอภาคนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่อาจารย์กำลังจะพิสูจน์ว่า ภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยมันใช้ได้ผลอาจารย์ เป็นห่วงเรื่องของภูมิปัญญา ที่มันยังหลงเหลืออยู่ไม่มากเนาะแต่ยังมีคุณค่า นะครับก็อยากจะสืบทอดแล้วก็ต่อยอด เพื่อจะสร้าง ชุมชนให้เข้มแข็งด้วยการพึ่งตัวเอง
ถ้า เป็นไปได้เนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยทุกคนควรจะเรียนรู้ อย่างน้อยๆก็เรียนรู้ไปรักษาตนเอง ในครอบครัว ที่ว่าเนี่ยนะ เราต้องรักษาชีวิตเราอะกายดีชีวิตดีอะหมอไม่ใช่เทวดายาไม่ใช่ของพิเศษนะถ้าทุกคนรักษาตัวเองอย่างนี้ได้เนี่ยมีสืบต่อได้เนี่ย คุณค่าของหมอเมืองก็จะมี ชีวิตคนทุกคนก็จะมีความสุข